สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องเจนจ้าพาแซ่บพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาในเมนูตำปูนาจ้ะ ตำปูนาน้ำปลาร้าดำๆ คือเก่าเด้อค่ะเนาะ ตำใส่บักกอก พี่น้องเบิ่งมันจ้ะ มันปูแบบว่า เนาะ สุดยอดเลย เบิ่งเด้อ สิควักมันปูออกมาให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้ไปได้ปูนามา ป๊าด พี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำเจนจ้ะ เนื้อถิ่น แซ่บ ขอกราบอภัยในแบบ ว่ามาเสียงรถดังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอัดติดถนนเด้อค่ะ ตรงนั้นอัดไม่ได้เลย ยุงเยอะมาก ป๊าด มื้อนี้คือแซ่บแท้ บักกอก มันปู ไปจ้า เบิ่งติล่ะพี่น้อง มันมาก แซ่บพี่น้อง ช่วงนี้อาจสิแบบ หายหน้าหายตาไปเด้อค่ะ เพราะว่าขายของ อยากขายของเด้อค่ะ อาจจะบ่ค่อยได้อัดคลิป จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจนคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะ อร่อย แซ่บ ตำใส่สตรอเบอรี่ มันก็หอมตั๊วเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ย มันปูอร่อยมาก ขายของค่ะ บ่ได้มีเวลา ยอดก็ตก ยอดคนเข้าถึงก็ตก มีแต่มันเลยเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นปูตัวเมีย อร่อยแซ่บ มาเป็นสดๆ เลยเด้อนี่ เสียงรถ หอมมาก กินแต่กะปูอยู่นี่แหละพี่น้อง มันแซ่บ เจนได้มาแบบสดๆ แล้วก็มาอันนั้นไหมคะ มาแงะออก ได้มาแบบสดๆ แล้วก็แงะออก แงะออกแล้วก็ล้างน้ำ ตำเลยค่ะ ไม่ได้ดอง เพราะว่ามันสดเนาะ ตำแบบสดๆ พี่น้องเบิ่ง ข้อยสิเทลงให้เบิ่ง ป๊าด มันมาก มันปูนาจ้า ไปค่ะ หอมอร่อย เบิ่งติล่ะค่ะ ไข่ปู อร่อย มันค่ะ มันมาก จี่กะปูหอมๆ บ่ายข้าวเนาะ คือแซ่บ มีแต่มัน มีแต่มันกับมันเลยค่ะ เบิ่ง <laughs> อร่อย สดชื่น ดูดนิ้วพร้อม อรรถรสในการกิน มันมาก โลละ 70 ด้วยนี่ โลละ 70 บาท แบบไต่ดงเด้งดงเด้ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันปู ฟิน ก้ามปู แซ่บจนลืมเว้า หอม ไปกระดองใดก็มีแต่ไข่ค่ะ เพราะว่าคัดตัวเมีย คัดตัวเมียมา ให้พี่น้องเบิ่งไข่ปู ไข่ปูนาสดๆ ตัวมันก็แบบไต่ดงเด้งดงเด้งอยู่พี่น้องเบิ่ง สดมาก ตำใส่สตรอเบอรี่เนาะ เข้ากัน เข้ากัน มันหอม แต่ละตัวมีแต่ไข่ เน้นๆ เลย ขออนุญาตกอคลิปเด้อ คลิปนี้ <laughs> มันปู ขออนุญาตกอคลิปเพราะว่า เสียเวลาแหนกะปู <laughs> แซ่บค่ะ อันนี้ก็มีแต่เครื่อง มีแบบว่าบักกอก มันๆ มันเหี่ย คลิปแทะกะปู หอมมากเลย เซาแทะบ่ได้ ไข่ทะลักออกมา หน้ากะปูเนาะพี่น้อง ฟ้าวจนลืมถอดเอี้ยม เอาละค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ แสดงความคิดเห็น ขอบพระคุณทุกคนจากหัวใจนะคะ พ้อกันใหม่กับเจนในคลิปหน้า